เป็นมาหลายปี สองพศ อย่าเก่งนะ คึบโอเค ดูดิ อือหือ ทนนิดนึงนิดนึง ออกมาแล้วออกมาแล้ว มันแน่นด้วยนะ อือหือ แบบ โคตรแน่นอ่ะเธอ ใจจะขาดแล้ว โอเค ออกมาแล้ว ดูดิ โอ้โห มาดูแง่งสิ เหมือนแบบ เหมือนใบเลื่อยอ่ะ มัน มันแน่นอ่ะ ดึงยากด้วยนะ
มันอยู่มานานมาก
ดูดิ เห็นไหม
ว้าว
แง่งที่มันจมไว้อยู่ด้านล่าง
รายละเอียดให้ทำมา
เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห แบบยาวมาก เห็นปะ ดึงยากมากเลย มันจม
มันเป็นแบบเป็นสิบปีเลยพี่
อืม โล่งไหม
โล่งครับ
โอเค
โล่งเลยแต่ว่าเจ็บ
เจ็บแผล อืม
<laughs>
คุณหมอคุณหมอคุณหมอ
อืม
โอเค หายแล้ว หายแล้ว
ถ้าหายหนูจะขอบคุณพี่มากเลย
หาย เอาเยอะ
แล้วหนูต้อง รักษาตามที่พี่บอกนะ
ใช่
แผลมีใหญ่กว่านี้ไหม
มี อีกนิดนึงนะ คือไว้ก่อน เล็บแบบมันจมอ่ะ แบบดึงยากมาก แบบมือเนี่ยจะหลุดน่ะ ดูดิ เห็นไหม แบบเป็นคนแบบเล็บเท้าชื้นอ่ะ ดูดิ ยังออกไม่หมดนะเนี่ย ดูนะ ทนไว้นิดนึงค่ะ มันแบบ อือหือ ดูดิ เห็นปะ เหลือแบบใหญ่มากอ่ะ ดูดิ เห็นไหม หายแล้ว
หายแล้วค่ะหายแล้วหัวนี้ออกออกแบบ
ดูดิ เห็นไหม จะต่อกันประมาณนี้
ใหญ่แบบ
เนี่ย ทั้งฝุ่นทั้ง อะไรเลย ใหญ่มาก
แบบดูกว่าจะตัดสินใจมาได้เนี่ยแบบ
ก็กลัว
อืม กลัวเจ็บ เดี๋ยวเคลียร์ขอบขอบออกให้ก่อนนะ
เธออย่ามองดิ อย่ามอง
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงไม่แน่ใจเหมือนแบบ เพราะว่ามันจมลึกไง โอเคไม่มีอะไรแล้ว มีแต่กระดูก หายแล้วหายแล้ว
โล่งแต่เจ็บแผล
ดีขึ้นไหม รู้สึกไม่มีอะไรทิ่มแล้วเนาะ
ใช่
เนี่ย รู้สึกโล่งแล้ว
โล่งแบบโล่งไม่เคยโล่งแบบนี้เลย
อืม อ่ะ โล่ง อ่ะ
แบบโล่งเลยอะ
โอเค หายแล้ว